นิพพานก่อนนิพพาน นิพพานก่อนนิพพาน หมายความว่า เมื่อเรา ตัดสังโยชน์ทั้ง10ได้ตัดกิเลส ตัดอุปกิเลสสังโยชน์เมถุนสังโยชน์ได้ ไม่เข้าไปหาอารมณ์แล้ว หลุดพ้นเป็นวิมุตติเป็นวิโมกข์ เป็นสุญญตาเป็นนิพพาน นิพพานก่อนนิพพานเมื่อเรา นิพพานแล้วเหมือนเราเตรียมพร้อมแล้ว ที่จะนิพพาน เมื่อเรานิพพานแล้ว ขันธ์ธาตุอายตนะที่เหลืออยู่ก็เป็น เพียงร่องรอยเก่า นะเป็นกรรมเก่าที่เรา เคย ได้ใช้ นะครับเคยมีเคยเป็น ก็เป็นเพียงสักว่าอาศัย สักว่าอาศัยทำ ประโยชน์ให้กับพระศาสนาโดยการสื่อธรรมไปยัง เพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นที่ยังต้องการเส้นทางสายกลาง ต้องการผู้นำทางออกไปจากความ ทุกข์ที่กำลัง หลงยินดีพอใจเพลิดเพลิน ในอารมณ์อันเป็นที่ยินดีพอใจอยากต้องการอยู่ เมื่อเบื่อหน่ายแล้วต้องการผู้ชี้นำทางหรือว่าผู้มีเพื่อนร่วมทาง ก็จะเป็นผู้นำทางให้ได้เพราะทางสายนี้เราเดินจนเตียนละนะครับทางออกจากทุกข์ นะครับการออกจากอารมณ์ที่เป็นรูปเป็นเวทนาเป็นสัญญาเป็นสังขารวิญญาณเนี่ยเรียกว่าอารมณ์ ร่างกายจิตใจรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นเป็นอารมณ์ เราก็ไม่เข้าไปหาอารมณ์นะครับไม่เข้าไปหาอารมณ์ก็ นิพพานนะครับมันก็เป็นวิราคะจาคะปฏินิสักขะ วิมุตติวิโมกข์สุญญตานิพพานไป ไม่เข้าไปหาอารมณ์ก็ ขันธ์ที่มีอยู่ก็เป็นขันธ์ว่างๆขันธ์ที่เย็นแล้วนะครับขันธ์ที่เย็นแล้วระงับแล้ว ระงับการ หมกมุ่นการยึดครองการถือครอง กับสละสิทธิ์แล้วพูดง่ายๆสละสิทธิ์แล้วไม่มีสิทธิ์ไม่มีอำนาจวาสนาในธาตุในขันธ์เขาเรียกว่าในอารมณ์ ไม่มีเจ้าเข้าเจ้าของเป็นขันธ์ว่างๆนะเป็นขันธ์ ที่ไม่มีเจ้าของแล้วเป็นของสาธารณะเป็นของธรรมชาติ ก็เลยเหลือแต่ขันธ์ที่ว่าง นิพพานก่อนนิพพานก็ต้องการเพื่อจะให้ ขันธ์ธาตุอายตนะที่มีอยู่นี้เป็นของว่างเป็นของที่ไม่มีเจ้าของ ก็ จะได้นิพพานนะครับนิพพานก่อนนิพพาน เมื่อสิ้นลมหายใจสุดท้ายนะครับ ก็เข้าสู่ความว่าง นะครับเข้าสู่ความว่างปกติก็นิพพานก็ว่างอยู่แล้ว นะครับเวลาสิ้นธาตุขันธ์โดยสิ้นลมหายใจอย่างเป็นทางการก็นิพพานนะครับ นิพพานอย่างถาวรนะครับดับ กายดับธาตุดับขันธ์ดับอายตนะ นะครับ ตอนนี้ยังมีธาตุขันธ์อยู่แต่ว่า เป็นของไม่มีเจ้าของแล้ว เปรียบเหมือนเรือนร้าง นะครับเปรียบเหมือนเรือนร้างเปรียบเหมือนเรือที่ร้างแล้วเรือที่ผุพังแล้ว เปรียบเหมือนบ้านที่ผุพังแล้วไม่เคยใครอยากเป็นเจ้าของ เปรียบเหมือนรถที่ผุพังแล้วไม่มีใครอยากเป็นเจ้าของ ร่างกายนี้ก็เหมือนกันนะครับไม่มีเจ้าของแล้วมันเป็นเพียงธาตุขันธ์นะ ที่เจ้าของนั้น ตื่นแล้วรู้แล้วว่า มาถือครองมายึดครองความเป็นเราเป็นของเราอยู่โดยอุปทานโดยอวิชชาโดยตัณหาโดยทิฏฐิ ซึ่งก็เมื่อถอนอวิชชาตัณหามานะทิฏฐิอุปทานได้ ก็ แจ้งนะครับแจ้งในขันธ์ธาตุอายตนะนี้ว่า มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเรา ก็ทิ้งไปก็สละไปก็ปลงก็ปล่อยก็วางไป ก็กลับคืนสู่ธรรมชาติดั้งเดิมนะครับก็ไม่เข้าไปหาอารมณ์นั้นอีกแล้ว นะครับเพราะอารมณ์มันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่น่าปรารถนาในอารมณ์ทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ว่าอดีตอนาคตปัจจุบัน ส่วนหยาบส่วนละเอียดปานใดก็ตาม เมื่อทิ้งอารมณ์ได้นะครับทิ้งอารมณ์ได้ก็นิพพานนะครับเป็นอนารมณ์ก็นิพพาน นิพพานก่อนนิพพานเพราะว่าถ้าเรานิพพาน ไม่ก่อนนิพพานมัน มีผลข้างเคียงเยอะมีความไม่แน่นอนเยอะ เดี๋ยวก็นรกเดี๋ยวก็สวรรค์เดี๋ยวก็มนุษย์โลกเดี๋ยวก็เทวโลกเดี๋ยวก็พรหมโลก ไปอารมณ์ กามบ้างอารมณ์รูปฌานอรูปฌานบ้าง ก็ติดตาข่ายของมารอยู่ตลอดเวลา นะครับก็ติดอารมณ์ ติดอารมณ์อารมณ์พาไปในภพภูมิต่างๆในภพชาติต่างๆ ไปเพลินเกิดแก่เจ็บตาย ผิดหวังพลัดพราก นะไม่ได้ดั่งใจเจออนิจจังทุกขังอนัตตาความเสื่อมความ ไม่แน่นอนของสังขารของธาตุอายตนะ ที่แล้วแต่ เจตนากรรม วิบากผลที่ได้รับ นิพพานก่อนนิพพานนะครับมันก็ หมดห่วงหมดกังวล กับสังสารวัฏนี้กับธาตุขันธ์นี้กับอายตนะนี้หมดห่วง หมดห่วง เหมือนเราจ่ายแล้วสละแล้วให้แล้วปลงแล้วปล่อยแล้วไม่เอาคืนไม่ยึดอีกไม่ถืออีกซึ่งอารมณ์ทั้งปวง ก็รู้จักรู้แจ้งนะเขาเรียกว่าบรรลุธรรมแจ้งนิพพานที่สุดแห่งทุกข์จบพรหมจรรย์ อันที่เคยเศร้าหมองอันที่เคยเป็นอธรรมเป็นความไม่ยุติธรรมก็สรุปให้กับธรรมสรุปให้กับนิพพานสรุปให้กับพรหมจรรย์ สรุปให้กับที่สุดกับความทุกข์นะครับสรุปให้กับความสงสัยทั้งหลายทั้งปวง กับธาตุกับขันธ์กับอายตนะสรุปให้ก็นิพพานก่อนนิพพาน นิพพานก่อนนิพพานก็หมดห่วงหมดภาระหมดกังวลนะครับจ่ายแล้วหมดกังวลให้แล้วหมดกังวล สละแล้วหมดกังวลนะครับไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงเป็นกังวลอีกในธาตุในขันธ์ในอายตนะในชีวิต นิพพานก่อนนิพพานก็เย็นนะครับเย็นละเพราะว่าไม่ต้องทุกข์ร้อนธาตุขันธ์นะมันจะเป็นไปอย่างไร กรรมเก่าที่มันเหลืออยู่ก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเราอยู่แล้วไม่ใช่ของใครอยู่แล้วเป็นของธรรมชาติที่เกิดขึ้น ตามเหตุตามปัจจัยแล้วก็สิ้นเสื่อมสลายไปตามเหตุตามปัจจัย เรียกว่าเป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติ ที่กำลังเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยเท่านั้นนะครับธาตุขันธ์ที่เหลืออยู่เป็นธาตุธรรมชาติ เมื่อเรา ไม่เข้าไป หาธาตุ หาอารมณ์แล้วนะครับเพราะธาตุเป็นสักว่าธาตุไม่มีใครเป็นเจ้าของ เราก็ไม่เข้าไปหาธาตุไม่เข้าไปหาอารมณ์ครับที่ว่าธาตุขันธ์นะนั่นแหละเป็นอารมณ์ทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ว่าอารมณ์โลกอาธรรมอารมณ์ธรรมก็สละหมด ก็เป็นผู้ไม่มีอารมณ์นะครับเป็นผู้ไม่มีหนี้ไม่มีโรคนะครับไม่มีเวรไม่มีภัยเป็นผู้ที่ไม่หวั่นไหว ยินดีเฉพาะตน ผ่องใสร่าเริงแจ่มใส นะครับหมดภาระหมดกิจธุระจบกิจพรหมจรรย์นะสรุปให้กับกิจพรหมจรรย์ในธาตุในขันธ์ในอายตนะในอารมณ์ นิพพานก่อนนิพพานนะครับก็ไม่ต้องเกิดอีกละเป็นชาติสุดท้ายเป็นชาติเดียวนี้ชาติเดียวก็หมดชาตินี้ก็หมดกันแล้ว ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดกับธาตุกับขันธ์กับอายตนะในภพใดภูมิใดอีกนะครับก็ นิพพานก่อนนิพพาน นิพพานก่อนนิพพานก็ เย็นนะครับเย็นสงบระงับ นะครับสังขารหยุดปรุงแต่งไม่เป็นปรุงแต่งกับอารมณ์ต่างๆระงับสังขารกายวิเวกจิตวิเวกอุปธิวิเวก สงัดสงบวิเวกเยือกเย็นนะครับสงบ สงบได้เย็นได้นิ่งได้เฉยได้ปลงได้ปล่อยว่าวางได้แล้ว นิพพานก่อนนิพพานทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนนะครับ ไม่ต้องเตรียมตัวอะไรละนิพพานก่อนนิพพานแล้วหมดละ มันหมดละเหมือนเราใช้หนี้แล้วเราหายจากโลกแล้วเราถึงเป้าหมายแล้วนะถึงจุดหมายแล้วถึงสุดท้ายแล้ว นะจบแล้วเคลียร์แล้วคลายแล้วเข้าใจรู้เรื่องแล้วแจ่มแจ้งในมรรคผลนิพพานแล้วชัดเจนแล้วไม่สงสัยแล้ว นิพพานก่อนนิพพานนะครับนิพพานก่อนนิพพาน ไม่มีอะไรเยอะนะครับไม่มีอะไรเยอะสบายสบายคลี่คลายผ่อนคลายไป ไม่ต้องไม่ตั้งไม่อะไรกับอะไรแล้วกับภพชาติกับกรรมกับกิเลสกับวิบากกับโลก สังสารวัฏ นิพพานก่อนนิพพาน นะครับนิพพานก่อนนิพพานก็สว่างมาสว่างไปละ นิพพานก่อนนิพพานดีๆกันทุกท่านทุกคนนะครับ ไม่อย่างนั้นแล้วก็ นรก สวรรค์ พรหมโลกมนุษย์โลกเวียนจนเวียนหัวหมดแล้วก็เลิกเวียนแล้ว เพราะว่าถ้าเราเวียนกันไม่จบไม่สิ้นก็เหมือนเดิมครับทุกเหมือนเดิมทุกเกิดทุกดับนิพพานก่อนนิพพานก็ไม่ต้องทุกเกิดทุกดับไม่อย่างนั้นทุกก่อนทุกทีก่อนจะไปสวรรค์ก็ทุกถึงสวรรค์ก็ทุกเพราะความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความเป็นอนัตตา ก่อนไปเกิดก็ทุกข์กำลังเกิดก็ทุกข์หลังจากเกิดก็ทุกข์ไม่ว่าเกิดในสวรรค์เกิดมนุษย์โลกเป็นเทวโลกพรหมโลก ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เทวดาพรหมมารเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรก ไม่เกิดไม่เป็นอะไรกับอะไรนะครับไม่เป็นอะไรกับอะไรก็นิพพานก่อนนิพพาน นิพพานก่อนนิพพานดีที่สุดไม่ต้องเตรียมตัวเกิดเตรียมตัวอยู่เตรียมตัวตาย นิพพานก่อนนิพพานไม่มีการเกิดไม่มีการอยู่ไม่มีการตายนะครับ นิพพานก่อนนิพพาน นะครับนิพพานก่อนนิพพานดีๆกันทุกท่านทุกคน นิพพานก่อนนิพพานก็อำนวยอวยพรให้ทุกท่านทุกคนได้ถึงที่ถึงบรรลุสิ่งที่บรรลุแจ้งถึงสิ่งที่แจ้ง แล้วแลอยู่ก็คือนิพพาน ก่อนนิพพานสำหรับทุกท่านทุกคน ให้มอบของฝันนี้ให้ทุกท่านทุกคน ได้รับของฝันนี้โดยทั่วถึงกัน สาธุอนุโมทามิ นิพพานก่อนนิพพานนะครับ